จากที่รายการลุยผ่านเลนได้นำเสนอเรื่องราวมิติลี้ลับ ของป่าโบราณเมืองบังบดในตำนาน หรือป่าหนองกองหินป่าศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน บ้านพลนาไก่ตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในป่าแห่งนี้มีการค้นพบฐานปราสาทโบราณ สันนิษฐานว่าเป็นฐานของปราสาทขอม มีอายุกว่า 1,000 ปี โบราณสถานแห่งนี้ ถือเป็นโบราณสถานที่พบใหม่ ยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการใดๆให้สืบค้นครับ ป่าหนองกองหิน ยังคงความเป็นป่าลึกลับ ชาวบ้านเชื่อว่าณดินแดนแห่งนี้คือเมืองบังบด วันดีคืนดีชาวบ้านที่มีที่นาอยู่ใกล้ จะได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลอง เหมือนกำลังมีการเฉลิมฉลองดังออกมาจากป่าแห่งนี้ ชาวบ้านที่มาหาของป่าเห็ดป่า มักจะได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าสืบต่อกันมาว่า ต้นไม้ทุกต้น ก้อนหินทุกก้อน ห้ามให้นำออกมาจากป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นอันขาด เนื่องจากเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในป่าแห่งนี้เป็นของที่มีเจ้าของ วันนี้คณะของเราได้เดินทางลงพื้นที่ป่าหนองกองหินอีกครั้ง โดยจุดหมายของเราในครั้งนี้ เพื่อเก็บข้อมูลโบราณสถานที่แอบซ่อนอยู่กลางป่าแห่งนี้ให้ละเอียดมากขึ้น ข้อมูลที่เราเก็บในครั้งนี้รวมทั้งภาพถ่าย คณะของเราได้ปรึกษากันว่า เราจะส่งต่อข้อมูลทั้งหมดให้สำนักศิลปากรที่ 8 จังหวัดขอนแก่นครับ เราได้แต่หวังลึกๆว่า เมื่อมีการสำรวจป่าแห่งนี้อย่างจริงจังจากนักโบราณคดี เราอาจจะเห็นภาพเมืองโบราณสกลนครที่ยิ่งใหญ่ในอดีตอีกครั้ง ทีมงานของเราได้ใช้ตลับเมตรทำการวัดก้อนหินศิลาแลงที่วางกระจัดกระจาย ซึ่งแต่ละก้อนมีขนาดใกล้เคียงกัน มีความกว้าง 40-60 เซนติเมตร มีความยาว 80-100 เซนติเมตร เราพบการวางตัวของหินศิลาแลงเป็นรูปสี่เหลี่ยม และยาวออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ 10 เมตร จากการสอบถามชาวบ้านทำให้เราได้รู้ว่า จุดนี้เคยมีการขุดพบใบเสมาหินทรายจำนวนหลายใบ เราพบหลุมขนาดใหญ่กว้าง 4 เมตร ลึก 1 เมตร ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้าน ตรงนี้คือหลุมขุดค้นของนักล่าสมบัติเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าหัวขโมยสมบัติชาติ ได้สิ่งของอะไรไปแล้วบ้าง แต่ที่รู้คือใบเสมาที่เมื่อก่อนปักอยู่เหนือพื้นดิน ถูกลักขุดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
มันหายหรือว่ามันจมอยู่ในดินใบเสมา
ไม่รู้มีเห็นเลย ที่ไปโดยอัตโนมัติ
เราก็เลยสันนิษฐานว่าจุดนี้คือตั้งแต่โบราณมาถือว่าเป็นเมืองของโบราณใช่ไหม
ครับ เขาเป็นเมืองขอมโบราณเขาเล่ามาฮะเพราะว่าตรงนั้นมันคือเป็นพระลานหินแบบคือโบสถ์เก่า
จุดที่เป็นพบหิน
ครับ ครับ
จึงเป็นที่มาของชื่อคำว่าหนองกองหิน
ครับ ครับ ดอนกองหิน
ดอนกองหิน
ถ้าจุดนี้มีการค้นพบใบเสมา อาจสันนิษฐานว่า บริเวณนี้สามารถย้อนไปถึงยุคทวารวดีก็อาจเป็นได้ครับ
โดยเฉลี่ยครับหินที่เราเจอก็ 40 คูณ 80 ก็วางละเกะละกะเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมครับ ตรงที่ทีมงานเรายืนอยู่ก็ชาวบ้านบอกว่าเป็นหลุมขุดค้นในสมัยโบราณ ก็แสดงว่าฐานปราสาทจุดนี้ครับเคยมีการมาบุกหรือว่าลักลอบในการขุดค้นเพื่อหาสิ่งมีค่า
จากการสำรวจเรายืนยันครับว่า ป่าหนองกองหินแห่งนี้ยังคงเป็นป่าที่สมบูรณ์ มีนก มีอีเห็น มีแมวดาว มีไก่ป่า ซึ่งเป็นสัตว์สงวนอาศัยอยู่จำนวนมาก ป่าหนองกองหินเป็นป่าที่มีความลึกลับ มีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในขณะที่ทีมงานของเราทำการสำรวจ เช่นเกิดอาการขนลุก หูแว่วได้ยินเสียงคนพูด มีอาการหน้ามืดมองต้นไม้ต้นเดียวกลายเป็นสองต้น ทั้งๆที่คนนั้นไม่ได้ป่วย ไม่มีความดัน และไม่ได้เป็นโรคเบาหวานครับ เรื่องนี้ยังคงเป็นคำถามในใจของเรามาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าวันนี้ยังไม่มีการสำรวจป่าหนองกองหินอย่างจริงจัง แต่ชาวบ้านและคณะสำรวจของเรามีความเชื่อว่า ภายใต้พื้นดินป่าโบราณแห่งนี้ คือชุมชนของบรรพชนในยุคโบราณ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมมาก่อน ข่าวการค้นพบฐานปราสาทโบราณ ในป่าหนองกองหิน เป็นการปลุกกระแสสังคมทำให้คนในชุมชนหันมาให้ความสำคัญกับป่าโบราณแห่งนี้มากขึ้น ลุยผ่านเลนร่วมเรียนรู้อดีต เพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ
ที่เดินยาวใช่ไหมกว้าง
กว้างไม่ทำ